มาแล้วมาแล้วรวดเร็วทันใจดีจริงๆเลย เพิ่งจะกดสั่งไปเมื่อวานวันนี้ถึง ดูหน่อยซิสองสีเป็นยังไงมั่ง K car thailand นะ นี่ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อันไหนสวยดีแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่รถเรากัน อันนี้สีดำนะครับที่ดูมานะ Kevlar ดำนะอันนี้ Kevlar แดงแน่ๆนี่ แม่เจ้าแม่เจ้า สวยงาม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองรถเรากันหน่อยนะครับ สีแดง เขาบอกว่า พลาสติกเนี่ยเอาไว้ห่อเวลามันใส่ยากนะครับแต่ผมลองดูก่อนนะ เนี่ยค้ำ เขาบอกว่าให้พลาสติกห่อก่อน กันพรมกันกันพรมอะไรเป็นรอยงี้ งี้ อ่า โอเคเสร็จแล้วดึงออกได้ เขาบอกว่าดึงออกได้ นี่ นะ ใส่ง่ายเลย เออสวยดีว่ะ งานเป็น เอ บี เอส นะอย่างดีเลย ข้างนี้ข้างหนึ่งนี่เขามียางอันนี้มาให้ด้วยถ้ามันหลวมก็ใส่ยางลงไปนะ ทีหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็ดึงออก โอเค อ่ะแค่นี้รถของคุณก็ดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลย เออเขาดีไซน์ดีเนาะเขาเข้าใจคิดอะว่า ถ้ามันใส่ยากแล้วเราจะทำยังไงเขาไม่ไม่ได้มาให้เราแบบว่ายื้อลงยื้อลงนะเออเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ถุงเขาก็แบบทำรอยปูมาเรียบร้อยเลยไว้ให้ไว้ให้เราดึงออกเลยเนี่ยเห็นไหมนี่เศษนะดึงออกได้เลยเนี่ย นะ เออเฟี้ยวดีผมว่าสวยดีด้วยนะ ใครสนใจนะครับสั่งซื้อได้นะ นี่ เฮ้ยใส่เลยอย่างเงี้ยชอบ ไม่ได้ผมโรคจิตผมเห็นแล้วมันขวางตา ผมเป็นคนโรคจิตชนิดหนึ่งเลยแหละ เห็นอย่างนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวผมไปเอาคีย์มาดึงก่อน ไม่ได้ อ่ะโอเค เนี่ย MOMO สวยไหมสวยไหมสวยไหม อ่า ใส่กับพวงมาลัยซิ่งนะ แล้วเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเราจะไปใส่กับ ดีแม็ก คันนู้น สีดำ
เอารูปกล่องข้างหน้าน่ะวาง
ต้องรูปกล่องด้วย K car thailand นะครับ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละเนาะ <laughs> ถ่ายอย่างนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะ ขอสักสองอันได้ไหม <laughs> โอเคก็เห็นมันสวยๆนะครับก็เลยมา ติดตั้งแล้วก็ให้เพื่อนๆดูกันนะ ผมว่าโอเคเลยสวยดี นะแล้วรถผมสีแดงเนี่ยมันไหนปิดไฟดิ ว้า ว้า เรียบร้อย